วันนี้ Heyday มาอยู่ที่เทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่เนี่ยแต่ละจุดเขามีอะไรกันบ้าง นี่ทุกคนจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดสามกษัตริย์ค่ะทุกคน ซึ่งจุดนี้นะคะเขาก็จะมีการวางกระทงใหญ่ไว้ให้เราได้ชมกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า ก็การเข้านะคะก็คือเป็นสแกน QR code เป็นเช็คชื่อเนาะแล้วก็ค่อยเข้าไปข้างในไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะ สองทุ่ม 14เดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องเข้าแถวกี่ชั่วโมง สแกน QR code จุดนี้นะคะ ก็ไม่ได้ใช้เวลานานเนาะไม่เกิน 15 นาทีนะคะ ก็ต่อแถวเนาะทำตามมาตรการกันนิดนึง จุดตรงนี้นะคะ นอกจากที่มีการแสดงของรถกระทงเนาะก็ยังมี จุดประทีปนะคะทุกคน
ยี่เป็ง ประเพณีลอยกระทงแบบล้านนาของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ทั้งคนไทย คนต่างชาติก็อยากจะพากันมาดู เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้การล่องสะเปาหรือไหลเรือสำเภานะ ส่วนการลอยกระทงเนี่ยได้รับวัฒนธรรมมาจากภาคกลาง แล้วก็มีผู้สืบสานประเพณีส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มาลอยกันบริเวณท่าแพ ท่าแพเนี่ย ก็เลยเป็นจุดแรกที่ทุกคนที่จะนึกถึง
จุดนี้นะคะก็คือจุดวัดโลกโมลีค่ะ ที่ทุกคนจะมาฟังธรรมกัน แล้วก็จุดประทัดทุกคน แล้วก็จุดนี้นะคะ ก็คือจะเป็นจุดท็อปฮิตเลยทุกคน จะเป็นจุดที่ทุกคนจะมาแขวนโคมกัน
ที่ไฮไลท์สำคัญก็คือการแขวนโคมจะเป็นโคมหลากสี และที่คนไทยและคนต่างชาติรู้สึกตื่นเต้นนะทุกคน ก็คือการสรงน้ำพระบนเจดีย์ต้องสาวเชือกขึ้นไปแบบนี้นี่เอง
ตรงข้ามประตูที่เราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นจุดที่ซื้อโคมเนาะแล้วก็จะมีเป็นใบโพธิ์ทองประจำราศีเกิด แบบนี้ ก็คือชุดโคมของเขานะคะก็อยู่ที่ประมาณ59 บาทแล้วก็ โพ ใบโพทองอันเนี้ยก็คืออยู่ที่39 บาทก็คือถ้าสมมติว่าเราหยอดไป100เนี่ยก็คือได้ทั้งสองอย่างพอดีเลย จุดนี้นะคะก็คือจุดหน้าเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะก็ ไฮไลท์ก็คือจะเป็นตรงนี้กับพลุที่อยู่ตรงสะพานหัวสะพานตรงนู้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูพลุกันดีกว่า
สวยใช่ไหมล่ะ เขาจุดพลุกันยาวๆแบบไม่อั้นเลย มีทั้งคนมาเล่นประทัด เล่นไฟกันริมแม่น้ำปิงเต็มไปหมด เวลามองไปที่สะพานเนี่ยสวยมากๆ แล้วก็มีการลอยกระทงกันจุดนี้ด้วย แจกแพลนสำหรับคนที่จะมาเที่ยวแค่คืนเดียวนะคะ เราไปแค่4ที่เองจาก7ที่ 1. ท่าแพ 2. สามกษัตริย์ 3. วัดโลกโมลี 4. หน้าเทศบาลเมืองเชียงใหม่ 5. ขัวเหล็ก สิ่งที่น่าทำในเทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีมากกว่าที่คุณคิดเลย 1. ดูพลุ 2. แขวนโคม 3. จุดประทีป 4. ไหว้พระฟังเทศน์ 5. ชมการแสดงตามจุดต่างๆ 6. สรงน้ำพระบนเจดีย์ 7. การลอยกระทง การเดินทางนะคะ เราแนะนำให้เดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์จะสะดวกกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหมรถติดเต็มเลย ส่วนรูปภาพที่เราไปถ่ายมานะคะ ก็จะถ่ายมาไม่มากนะ แต่เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เผื่อเป็นไอเดียกัน คนดูอาจสงสัยว่า อ้าว ทำไมเราไม่ไปลอยล่ะ <laughs> เราลอยในออนไลน์ไปแล้วค่ะ สุขใจแล้วจ้า ยังไงก็ฝากช่องกินไปเที่ยวไปเลยพี่เซฮายด้วยนะ ครั้งหน้าจะพาไปดูงานเทศกาลสวยๆกันอีกเยอะเลย บายจ้า